หนังสือเล่มนี้ จะช่วยลดความเกลียดชังที่เรานั้น มีกับคนที่คิดเห็นต่างจากเรา ช่วยให้เรามีเอมพัตตีมากยิ่งขึ้น ทำไม คนเราถึงเห็นต่างกัน ไล่ตั้งแต่ชาติกำเนิด สภาพแวดล้อม ความเชื่อ วัฒนธรรม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลายมาให้กับคุณ EP นี้นะครับ ผมเลือกเอาหนังสือที่มีชื่อว่า ความจริง ไม่ได้มีหนึ่งเดียว เล่มนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับ ของคุณนิ้วกลมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ มีประโยคนึงครับบอกว่า เราใช้เวลาครึ่งชีวิตในการสร้างอคติขึ้นมา และเราใช้เวลาอีกครึ่งชีวิต ในการทำลายมันไปจากใจ อคติที่พูดถึงเนี่ยครับ มันมีความรุนแรง แตกต่างกันไปนะฮะ ซึ่งบางทีเนี่ยมันก็ใหญ่โตแล้วก็เลยเถิดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการด่าทอ ความเกลียดชัง เลยไปจนถึงการที่แบบบางทีเนี่ยฆ่าแกงกันเลยทีเดียวนะครับ อคติ ที่เราเชื่อว่า มันคือความจริงนะครับ แต่ถ้าว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยครับ ความจริงเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียวก็ได้นะครับ ลองมาฟังนะครับ เรื่องแรกที่ผมเลือกมาเลยดีกว่านะครับ พูดถึงเรื่องพื้นฐานของเรานะครับ ก็ต้องบอกว่าคนเราเนี่ย มีพื้นฐานหรือว่ามีต้นทุนเนี่ย แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นในหนังสือเนี่ยเขาก็พูดขึ้นมา2เรื่องนะครับ อย่างแรกก็คือเป็น ต้นทุนทางร่างกายครับ ไม่ว่าจะเป็น ถ้าเป็นเด็กเนาะก็แบบบางคนเนี่ยน่ารัก บางคนอาจจะน่ารักน้อยหน่อย บางคนน่ารักมากนะครับ บางคนอ้วน บางคนผอม บางคนสูงนะครับ แล้วบางคนเนี่ยก็ฉลาดมี IQ ดี อันนี้เนี่ยครับมันเป็นต้นทุนที่เราเนี่ยเลือกไม่ได้นะครับ มัน เป็นที่ยีนนะครับที่ถูกส่งต่อกันมานะครับ ต้นทุนที่2ครับก็คือเป็นเรื่องของที่เกิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่เกิดนะครับ ครอบครัวที่เกิดเป็นครอบครัวแบบไหนนะครับ ฐานะเป็นยังไงนะฮะ ประเทศที่เกิดเนี่ยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วหรือประเทศด้อยพัฒนา ฐานะทางการเงินของที่บ้านนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับล้วนส่งผลต่อการเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ของคนคนนั้นเนี่ย ในการที่จะหล่อหลอมขึ้นมานะครับ จนกว่าจะถึงวัยผู้ใหญ่นะฮะ คำถามนะครับที่น่าสนใจก็คือคุณผู้ฟังลอง ตั้งคำถามแล้วคิดคำตอบดูนะครับว่า เราทุกคนเนี่ย สามารถที่จะเล่นกีฬาแล้วแบบ เก่งระดับโลกได้ไหมถ้าเราพยายามมากพอนะครับ แบบเก่งเหมือน เลโอเนลเมสซี่ เหมือนคริสเตียโนโรนัลโดเหมือนไมเคิลจอร์แดนนะครับอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็จริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าอย่างที่พูดไปในเรื่องของต้นทุนนะครับ หลายๆคนเกิดมาร่างกายไม่เหมือนกันนะครับพรสวรรค์ก็ไม่เหมือนกันนะครับรวมไปถึงบางคนเนี่ย เกิดมามีพรสวรรค์แต่ว่าฐานะทางบ้านนะครับแล้วก็สภาพแวดล้อมเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยนะครับคุณก็ไม่สามารถเป็นนักกีฬาระดับโลกได้นะครับ ตัวอย่างที่เห็นชัดๆเลยครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าสมมติคุณมีความใฝ่ฝันอยากเป็นนักบาสระดับโลกนะครับ แต่อยู่ๆครับพอโตขึ้นมาครับ คุณกลับไม่ได้เป็นคนที่สูงอย่างเงี้ย คุณเตี้ยอย่างเงี้ย คุณก็เป็นนักกีฬาบาสระดับโลก น่าจะยากมากๆ ถูกไหมครับ ลองจินตนาการดูอีกครับว่า ถ้าสมมติว่ามีการโคลนนิ่งตัวเราเองเนี่ย ขึ้นมาอีกคนนึงนะครับ ถามว่ามนุษย์โคลนนิ่งคนนั้นเนี่ย จะเหมือนกับเรา 100% ทุกอย่างเลยหรือเปล่านะครับ ก็คำตอบก็คือไม่แน่ครับ เพราะว่าเจ้ามนุษย์โคลนนิ่งคนนั้นเนี่ย เขาอาจจะเติบโตมาในสภาพแวดล้อมสภาพครอบครัวนะครับ แตกต่างจากเรานะครับ ก็เป็นได้นะฮะ ดังนั้นแล้วนะครับ ในบทสรุปก็คือถึงแม้ว่าขนาดตัวเราเองเนี่ย หรือแม้แต่กระทั่งฝาแฝดหลายๆคู่เนี่ย ที่แทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ เกิดมาจากไข่ฟองเดียวกันนะครับ พี่น้องที่เกิดมาจากพ่อแม่คนเดียวกันนะครับ จริงๆฝาแฝดนี่ก็แทบจะเหมือนกันทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับ ยังไม่เหมือนกันเลยนะครับ แล้วนับภาษาอะไรกันครับ กับเวลาที่เราเนี่ย ไปคาดหวังให้คนอื่นๆที่ไม่ได้มีแม้กระทั่งสายเลือดเดียวกับเรานะครับ อาจจะไม่ได้เกิดประเทศเดียวกับเราด้วยซ้ำเนี่ย ให้คิดเหมือนกับเรานะครับ เราไปคาดหวังแบบนั้นได้ยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของความแตกต่างของคนนะครับ ที่หนังสือเล่มนี้เน้นค่อนข้างมากเลยนะครับ เรื่องต่อมานะครับ เขาพูดถึงเรื่องของความแตกต่างอีกนะครับ พูดถึงเรื่องของการกินนะครับ คุณผู้ฟังเนี่ยเป็นคนที่กินเผ็ดไหมครับ กินเผ็ดเก่งหรือว่ากินเผ็ดไม่เก่ง หรือชอบกินเผ็ดหรือไม่ชอบกินเผ็ดนะครับ เผ็ดนะฮะคำว่าเผ็ดของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เท่ากันอีกนะครับ คนนึงบอกเผ็ดนะฮะ บางคนบอกไม่เผ็ด แต่จริงๆทั้งที่พ่อครัวเนี่ยทำออกมาเผ็ดเท่ากันนะฮะ นั่นเป็นเพราะว่ายีนของการตอบสนองความเผ็ดของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ นอกเหนือจากยีนแล้วครับ แบคทีเรียในตัวของเราเองเนี่ยก็ยังเป็นตัวส่งผลต่อพฤติกรรมในการกินของเราด้วยนะครับ พวกมันเนี่ยใช้วิธีการในการส่งสัญญาณเคมีไปที่สมองของเราโดยตรงนะครับ ให้เราเนี่ยโหยหาอาหารแบบที่พวกมันเนี่ยต้องการนะครับ ดังนั้นแล้วครับ ของโปรดของใครหลายๆคนเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นของโปรดของตัวคุณเองก็ได้ครับ อาจจะเป็นของโปรดของแบคทีเรียก็ได้ ซึ่งแล้วแต่ละชาติเนี่ยครับก็มีรสชาติโปรดไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามียีนเนี่ยต่างกันตามภูมิประเทศนะครับ ตามบรรพบุรุษนะฮะ ทีนี้คนอ้วนบางคนเนี่ยครับ อาจจะอ้วนเพราะว่าถูกส่งต่อพันธุกรรมมาจากแม่ก็ได้นะครับ แม่ที่ชอบกินอาหารที่อ้วนๆเนี่ยก็ส่งต่อมายังลูกครับ ส่วนบางคนกลับกันครับ กินมากก็ไม่อ้วนนะครับ อันนี้เนี่ยเขาก็ต้องการจะสื่อว่าแบบ ถ้ารู้แบบนี้แล้วเนี่ย เราก็อย่าไปตัดสินคนอื่นนะครับ ในเรื่องของรสนิยมการกินนะครับ หรือแม้กระทั่งความอ้วนความผอมนะครับ เขาเนี่ยชอบกินไม่เหมือนเรา จริงๆมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ มันอาจจะแค่ว่าเป็นเพราะว่าเราเนี่ยมีแบคทีเรียในตัวที่แตกต่างกันก็เป็นได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของความแตกต่างกันของแต่ละคนนะครับ ทีนี้ถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ผมว่าคุณผู้ฟังเนี่ยก็น่าจะเริ่มเข้าใจแล้วนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆเลยนะครับที่แบบคนอื่นๆเนี่ยจะเห็นต่างจากเรานะครับเพราะว่ามุมมองนะครับร่างกายของเราโลกที่เราเติบโตมาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ เราแล้วก็เพื่อนสนิทของเราเนี่ย อาจจะบางทีเนี่ยคิดว่าคนอื่นไม่ดีนะครับหรือถึงขั้นว่าผิดปกติเลยที่แบบคิดไม่เหมือนกับคนกลุ่มเรานะครับ แม้กระทั่งเรื่องของความดีนะครับ ความดีเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือ ดีของใครนะครับใครเป็นคนตีความใครเป็นคนกำหนด แล้วความดีเหล่านั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นในยุคสมัยไหนนะครับเรื่องของความดีนี่ก็มีความแตกต่างกันมากเลยนะครับแบบ เรื่องบางเรื่องในสมัยก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีพอยุคปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะไม่ดีแล้วก็ได้นะครับเช่นกันนะครับเรื่องที่พวกเราเนี่ยตีความว่าเป็นเรื่องดีในปัจจุบันในอนาคตอันใกล้ครับเด็กรุ่นใหม่ถัดมาเนี่ย เขาก็อาจจะตีความว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องไม่ดีก็เป็นได้นะครับ ก็เล่มนี้เนี่ยครับก็ต้องบอกว่าอ่านแล้วเนี่ยครับจะทำให้ พวกเราทุกๆคนเนี่ยครับ เลิกเอาไม้บรรทัดของตัวเราเองเนี่ยไปเที่ยววัดคนอื่นนะครับแล้วก็ไปตีความว่าเขาเนี่ยถูกหรือว่าเขาผิดนะครับเขาผิดเราถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีหลายเรื่องเลยครับที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ขัดกับความเชื่อที่เราเคยมีมาก่อนนะครับ อย่างเช่นนะครับ เรื่องของผัวเดียวเมียเดียวนะครับคนเราเนี่ยแต่งงานแล้วเขาก็ห้ามแต่งงานซ้อนใช่ไหมครับ แล้วเขาก็บอกว่าเป็นเพราะว่าศีลธรรมอันดีงามนะครับ ทีนี้ครับ มีหลายชนเผ่าเลยนะครับในโลกปัจจุบันเนี่ยครับที่ผู้หญิงเนี่ย สามารถที่จะไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่สามีตัวเองเนี่ยได้ หรือแม้แต่กระทั่งในบางเผ่าเนี่ยครับ ก็สามารถแต่งงานกันเองได้ในหมู่ญาตินะครับ คำถามก็คือ แล้วศีลธรรมของใครครับที่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ของพวกเรา หรือว่าของเผ่าต่างๆนะครับ ที่มีการแต่งงานในเครือญาติหรือว่าที่แบบ สามารถไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่ใช่สามีภรรยาของตัวเองได้นะครับ มองไกลไปกว่านั้นอีกครับผู้เขียนนะครับคุณนิ้วกลมนะครับก็ยังพูดถึงเรื่องของ เรามนุษย์อย่างเราๆเนี่ยครับที่คิดว่าพวกเราเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดแล้วก็ เป็นเผ่าพันธุ์เดียวที่มีวัฒนธรรมนะครับมีภาษา แต่ทว่าในหนังสือเนี่ยพยายามจะชี้ให้เห็นครับว่า เจ้าสัตว์อื่นๆเนี่ย ก็มีวัฒนธรรมเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบอย่างในหนังสือเนี่ยเขายกตัวอย่างเรื่องของปลาวาฬนะครับอันนี้เปิดโลกผมมากๆเลยนะครับโอ้ปลาวาฬนี่มีวัฒนธรรมด้วยนะครับ ก็อันนี้ค่อนข้างจะแบบวิทยาศาสตร์หน่อยนะครับ สรุปเลยนะครับว่าเล่มนี้ครับก็เป็นอีกเล่มนึงของคุณเอ๋นิ้วกลมเลยนะครับที่ใช้วิธีการเขียนเรื่องแบบ กึ่งๆวิชาการนะครับโดยที่แบบ คุณเอ๋เนี่ยได้มีการไปสรุปนะครับแล้วก็ยกเอาตัวอย่างหรือว่า เนื้อหาเนี่ยมาจากเล่มอื่นๆที่ คุณเอ๋เนี่ยเคยอ่านมาแล้วนะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นเล่มที่เกี่ยวกับวิชาการหน่อยนะครับเล่มนี้ แล้วก็มาขมวดด้วยภาษาของตัวเองแล้วก็มีการ ในบางบทเนี่ยก็เสริมความคิดเห็นของตัวเองเนี่ยเข้าไปด้วยนะครับ ส่วนตัวต้องบอกเลยครับว่าสไตล์เนี้ยของคุณนิ้วกลมเนี่ยผมค่อนข้างชอบมากเลยนะครับเล่มเนี้ยก็แบบ ชอบมากๆเลยครับเพราะว่าได้รู้อะไรๆเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับที่สำคัญที่สุดครับมันช่วยให้เราเนี่ยเตือนตัวเองนะครับว่าเราเนี่ยอย่าไปเกลียดคนที่เห็นแตกต่างจากเราครับเพราะว่าโดยพื้นฐานแล้ว ไม่มีใครเหมือนกันนะครับความจริงเนี่ย ไม่ได้มีแค่สิ่งที่เราเชื่อเพียงหนึ่งเดียวนะครับ เล่มนี้นะครับก็แนะนำเลยสำหรับทุกคนนะครับถามว่าอ่านยากไหมก็ต้องบอกว่าพอสมควรเลยนะครับเพราะว่า บางเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องหนักๆนะครับอย่างเช่นเรื่องของความเชื่อนะครับ เรื่องของแบบ คือมันวิชาการพอตัวเลยนะครับอาจจะต้องชอบแนวนี้ถึงจะอ่านแล้วสนุกนะครับ แต่ว่าคุ้มค่ามากครับต้องบอกว่าเปิดโลกมากเลยแล้วก็ขยายขอบเขตความรู้ของเราเนี่ยให้กว้างไปอีกมากเลยนะครับ ที่สำคัญครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจถึง ความแตกต่างของผู้คนเนี่ย ได้ดียิ่งขึ้นครับ คุณอ่านจบแล้วคุณจะมี Empathy มากขึ้นแน่นอนเลยอันนี้ผมการันตีได้เลยครับ โอเคสุดท้ายนะครับก่อนจะจบในวันนี้นะครับก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ